เปรียบเทียบราคาทองแท่งกับเงินแท่งในปี 2025 มาดูกันครับว่าอะไรจะขึ้นแรงกว่ากัน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน ใช้เวลาแค่ 9 เดือน ราคาทองแท่งในไทยขึ้นมาประมาณ 35% ส่วนทองคำในตลาดโลกขึ้นมาราวๆ 40% ครับ ในขณะที่เงินแท่งในไทยพุ่งขึ้นมาประมาณ 45% แล้วถ้ามองที่ราคา silver ตลาดโลก จากประมาณ 29 ดอลลาร์เมื่อตอนต้นปี ตอนนี้ขึ้นมาแตะ 46 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วครับ เท่ากับว่าขึ้นมามากกว่า 59% ครับ แต่ก็มีจุดต่างที่สำคัญเวลาซื้อเงินแท่ง เราจะต้องเสีย VAT 7% ด้วยนะครับ ทำให้ต้นทุนจริงสูงกว่าทองแท่งที่ไม่เสีย VAT ทองถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เน้นความมั่นคงและเป็นตลาดที่ใหญ่ ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลถึงจะขยับราคาได้ ส่วน silver มีทั้งบทบาทการลงทุน และการใช้จริงในอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ รถ EV หรือชิปคอมพิวเตอร์ ที่สำคัญตลาด silver ก็ยังเล็กกว่าทองมาก เวลามีเงินไหลเข้ามาเพียงเล็กน้อย ก็สามารถดันราคาให้แรงได้แล้วครับ แต่ถ้าเวลาลงราคาก็จะลงแรงกว่าทองเช่นกันครับ